สามสวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาทำบุญกับแฟนๆในวัย
ครับผมก็
ครบรอบสามสิบเอ็ดปี
ยังไม่ครบรอบ สามสิบเอ็ด ยังครับ อีก สาม วันนะครับผมก็ยังไม่ต้องรีบ Happy Birthday ล่วงหน้าก็ได้ฮะครับอีก สาม วันนะครับ ก็เอาจริงๆวันนี้มีความสุขมากนะครับ ได้แบบพาแฟนๆชวนแฟนๆมานะฮะก็มากันหลายร้อยชีวิตเลยนะครับผมก็ เอ่อหวังว่าจะได้บุญกลับไปเยอะนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะคงไม่ได้มี <laughs> ไม่ได้บาปกันไปหรอกเนาะเนาะ <laughs> นะครับผมก็น่ามีความสุขมากๆครับผม
อันนี้เป็นครั้งเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
กับการจัดวันเกิดเหรอครับวันเกิดจริงๆโอ้โหตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า หกปีครับประมาณหกปีก็มีเรื่อยๆครับ
สองศูนย์หนึ่งเก้า
หนึ่ง สองห้าหนึ่งเก้าโอ้โห
ไม่ใช่ยังไม่เกิดเลย
เกินไป <laughs> ใช่เพราะว่าจำได้ว่าจัดอ่าแรกๆเนี่ยคือช่วงโควิด ใช่
ไม่แล้วร่วมร่วมทำบุญกับแฟนคลับเนี่ยคือครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่แบบ
ทำบุญเหรอครับทำบุญถ้าเกิดเป็นปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราจะไป ไปเขาเรียกว่าอะไรนะสถานเหรอหรือโรงเรียน
เลี้ยงเด็ก
ใช่เหมือนไปเลี้ยงเด็กเหมือนไปแบบว่าเอาของให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อยู่ในช่วง เอ่อเขาเรียกอะไรเหมือน ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนี้ใช่ครับผมก็แบบฝากฝากกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีปีนี้ปีแรกที่ แฟนๆมาเยอะมากใช่ครับผม
แล้วมีที่ลงทะเบียนไม่ทันด้วย
ใช่เห็นเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีลงทะเบียนนะครับผมก็เอ่อมันน่าจะได้เท่านี้นะครับมันก็
ไม่ละสามร้อยคนก็คือเต็มภายในหนึ่งนาทีเลยนะ
เขาลงกันเป็นพันเลย ใช่
จริงเหรอครับ
เธอรู้หรือเปล่า
เขาลงกันเป็นพันเลย
ไม่
จริง
จริงจริง
จริง
มาอะไรกันน่ะ <laughs> อ๋ออยากทำบุญอยากทำบุญนะครับผมก็ไม่เป็นไรแม็กอนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านนะครับผม
ก็ในอีก ที่ลงทะเบียนไม่ได้ก็คือรอเธออยู่ข้างล่างอีกประมาณพันห้าร้อยคน
โอ้พันห้าร้อยคน
เต็มลานวัด
เนี่ย ในบาปกันหมดละเนี่ยถึงบอกไง
เออเออเออเป็นยังไงมั่งตัวเองในวัยที่จะสามสิบเอ็ดละ
<laughs> รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มนิ่งขึ้นครับเพราะว่าอยู่ในวัดฮะปวดหลังครับใช่ปวดขาอะไรอ่ะ <laughs> ใช่ก็เอาจริงไม่เพิ่งมาดูอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยว่ารู้สึกว่าตัวเองนิ่งขึ้นเยอะมากๆเลยถ้าเกิดเทียบกับ โหหลายๆปีก่อนไปดูตัวเองใน YouTube ก็รู้สึกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยขำอะไรอ่ะ <laughs> ไปดูตัวเองใน YouTube ก็แบบ แปลกๆว่าแบบเฮ้ยทำอะไรลงไปแต่ก็รู้สึกว่าเป็นไดอารี่ที่น่าจดจำดีฮะแล้วพอโตขึ้นมามันก็มันรู้มันนิ่งขึ้นเองอะหรือว่ามันแก่หรือมันอ่อมหรือมันอะไรไม่รู้อะแต่ว่า ยัง ออกกำลังกายยังไปใช้ชีวิตสนุกสนานกับเพื่อนอยู่นะแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันเริ่มนิ่งขึ้นเริ่ม เออเบาลง
อ่าเมื่อกี้มีคนถือเค้กมาเซอร์ไพรส์
ครับผม
เซอร์ไพรส์จริงๆไหมหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมา
เซอร์ไพรส์จริงเพราะว่าปกติอะ จะคุยกันตลอดว่าแบบว่าเออพรุ่งนี้ไปไหนอะไรยังไงแต่เมื่อวานเขาไม่เข้ามาไม่ยอมมาเล่นเกมด้วยเออก็ไม่รู้ทำไม
อ๋อ เขาไปเตรียมของขวัญวันเกิดให้หรือเปล่า
ก็อืมไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้คือเมื่อวานเขาหายไป เออผมก็เลยเล่นเกมกับเล่นเกมกับเงินกับเซฟอยู่เลยแล้วสรุปเงินกับเซฟบอกพรุ่งนี้เราต้องไปเซอร์ไพรส์ปะเนี่ยพรุ่งนี้เราจะต้องที่ไหนนะแม็กที่ไหนนะแม็กอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วง แต่คนถามไม่มานะ
ไม่มา นอนอยู่เลย <laughs> นะครับผมก็ก็โอ้ตอนถือเค้กมาก็ตื่นเต้นนะครับผม <laughs> ไม่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าเขาจะมา
ไม่คิดว่าเขาจะตื่น
ใช่ไม่ใช่ไม่คิดว่าเขาจะตื่น
แต่ไม่ได้เล่นเกมนะเมื่อคืน
เช้ามาก ใช่เขาอาจจะแอบแอบไปนอนใช่ก็ขอบคุณน้องบาสมากนะครับผมที่มาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับผม
เขาไม่ได้เล่นเกมอาจจะนอนเร็ว
แล้วอะไรอย่างอย่างแม็กวันเกิดอย่างเงี้ยแม็กซื้ออะไรให้ตัวเองหรือว่าอยากได้อะไรที่แบบเป็นของขวัญให้ตัวเอง
ก็จริงๆไม่ไม่ค่อยซื้อของขวัญให้ตัวเองครับมีปีนี้ที่มีซื้อให้บ้างครับซื้อแบบ
ซื้อซื้อให้พี่ก็ได้นะถ้า
เอาได้ได้ <laughs> นี่ไงให้บุญทุกคนแล้ววันนี้
เออ
ครับผมก็ปกติปกติไม่ค่อยซื้อของขวัญให้ตัวเองแต่ปีนี้ก็เล็งไปบ้างครับผมแบบนิดๆหน่อยๆ
อืม
ใช่ฮะ
แล้วอย่างของ น้องชายคนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขามีเปรยๆบ้างไหมว่าเขาแบบจะซื้ออะไรให้หรือว่าแบบคาดหวังไหมว่าเขาจะซื้ออะไร
เราขออะไรไหม
ไม่มีครับ
มีขออะไรไปไหม
ไม่มีไม่มีไม่ขออะไรเลยไม่ถามอะไรเลยไม่ไม่ได้คุยเรื่องของขวัญเลยเพราะว่า ผมผมว่าผมรับเขาเรียกอะไรคนรับอ่ะคนรับของขวัญก็คือให้อะไรมาเราก็ใช่ใช่ใช่
เขาให้อะไรก็ happy เพราะเป็นเขา
ถูกต้องครับก็เลยแบบอะไรก็ได้ครับเขาตั้งใจที่จะให้ครับอันนี้คือชงอยู่หรือเปล่า
เออในวัดในวา
หนึ่ง
ใช่คือชื่อดีนะเราสัมภาษณ์ในวัดเนี่ยจะได้จะได้ไม่ชงกันหนัก
นิดนึงนิดนึง ไม่แล้วแบบหลังจากนี้จะมีไปปาร์ตี้ไหมเพราะตอนวันเกิดเขาเราแบบเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้
ก็เดี๋ยวต้องต้องลองลองคุยกันดูครับว่ายังไงครับแต่ว่าเงินกับเซฟเขาพร้อมมาก
ของปาร์ตี้
เขาพร้อมมากใช่ผมว่าบาสเขาก็ไม่พลาดหรอกครับ
นั่นแหละที่เขาหายไปเขาไปเตรียมของขวัญให้อยู่
<laughs> ก็ไม่แน่เอออาจจะไปเจอที่เกสต์เฮาส์หรือเปล่าเออไม่แน่
เอ้ย ล้นละร้าน
จองห้องแล้วไอ้จองร้านแล้วนะ
ร้านละร้านล้น
โอ้ไม่เคยจองได้เลยเต็มตลอด
เคยจองเหรอต้องจองเหรอเราไปแล้วก็ต้องจองเหรอ
เอาคือ บาสมันมีโต๊ะไหม เต็มแล้วพี่เดี๋ยวผมหาให้
เออได้
อ่ะพูดถึงผลงานเราบ้างตอนนี้จะมี
<laughs> ครับผม
part สอง
ใช
ถึง่ขั้นตอนไหนละตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ part สองคือตอนนี้เขากำลังเรียง ลำดับการถ่ายอยู่ซึ่งผมคิดว่าเร็วๆนี้มากๆน่าจะ ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า
พูดเลย
คุณอารมณ์นิวพูดมาแล้วว่า
ว่า
ของต้นฟ้าไต้ฝุ่นหมดเสร็จแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับ
จะเริ่มมีเวิร์กช็อปแล้ว
ใช่เห็นเขาเวิร์กช็อปกันไปแล้วด้วย
อ่า
ใช่ครับผมแต่ก็ไม่รู้อะไร <laughs> จะได้รู้ว่าพูดอะไรได้บ้าง
รู้แค่นี้ฉันไม่บอกเธอหรอกฉันจะให้เธอ spoil ออกมา
<laughs> อ่าก็เห็นว่าจะถ่ายกัน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
ไม่รู้นะรับผิดชอบเอาเอง
เดือน <laughs> อ่า
ก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้
อ่าเร็ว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 นี้คือตอนตอนแรกได้ยินมาว่าเริ่มถ่ายกันเดือนหน้า
อืม
ใช่แต่ก็ต้องดูก่อนว่าอะไรยังไง
อืมแต่ก็คือจะเจอทั้งสี่หมอสี่จิ๋วเหมือนเดิม
ใช่ โอ้ยวุ่นวายแน่นอนวุ่นวายแน่นอนคือ
part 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 แรกวุ่นวายยังไง part สองคูณสอง
ยิ่งกว่าเดิม คูณสอง part สองคูณสองสนุกคูณสองแน่นอนเพราะไอ้เงินไอ้เงินนี่คือพร้อมมากไอ้แม็กกูอยากไปเจอมึงแล้ว
เออ เออ
ไม่อยากพูดอย่างนี้ตลอดทุกวัน
คิดถึงอะไรกันขนาดนั้นนะเงินแม็กอะ
เจอกันตลอดเลยไม่รู้ทำไม
เออ
เลิกเจอกันบ้าง
อ่ะอ่ะพูดถึงถ้าพูดถึงพี่เงินนี่คาดหวังของขวัญจากเขาบ้างไหมว่าเขา
ไม่คาดหวัง
ว่าคนคนอย่างพี่เงินจะซื้อของขวัญอะไรให้เรา
เป็นเงินแม็กล่ะ
ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวัง ขอแค่ เอ่อ อะไรเดีย ข้าวมื้อนึงอะ ขอข้าวมื้อนึงพอเงิน
เขากล่อง
ข้าวกล่องก็ดีละ โอ้เกษตรไม่ ไม่เอา เนื้อย่าง เนื้อย่าง
อะไรยังเอ
<laughs>
อซีรีส์เราเรื่องที่สอง
ครับ
ของเราทั้งคู่ยังไงสรุปก็คือมีสองเรื่อง
คืออ่ะเท่าที่รู้ตอนนี้คือมีเรื่องเดียว ตอนมีเรื่องเดียวก่อน แต่ว่าทางผู้จัด
อืม
เขาอยากได้สองเรื่อง
อืม
ใช่ ตอนนี้ก็คืออ่ะคุยกันเรื่องนึง job by job เรื่องทีละเรื่อง
อ่ะเรื่องแรกก่อนเรื่อง
ใช่เรื่องแรกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันปนกันมันเราจะไม่มีโฟกัสนะครับผมก็เลยเรื่องแรกก่อน
เรื่องสอง
เรื่องแรกตอนนี้ก็มี process คืบหน้า
อืม
มาใช่
แต่เรื่องนี้ก็คือจากชนะผลโหวตไหมหรือว่าจากที่ดูดวงมาหรือจะยังไงหรือว่า
ชนะผลโหวตไหมเหรอ
เออเรื่องเรื่องที่ดึงมาทำก่อนอ่ะ
เรื่องนี้เหรอเรื่องเนี้ย เรื่องนี้คือดูที่ดูดวงมาเป็นหนึ่งในสองเรื่องที่ดูดวงดูดับดับใช่ดูดวง
เออ ไม่หมายถึงเรื่องที่ดึงมาทำก่อนอ่ะ
ใช่
ไม่แล้วผลโหวตอะไรชนะเรื่องไหนชนะผลโหวต
คือเรื่องจากที่แบบ ที่ตอนนั้นที่พระเซฟดูให้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ่า
ใช่เรื่องนี้
เออคือเรื่องนี้
เออ ใช่ เรื่องนี้เลย
เอาละ ให้แฟนคลับไปเดาต่อเองตอนตอนนี้คำถามจะไปถึงเซฟละ
ใช่ ใช่
ว่าคือเรื่องอะไร
ถ้าเกิดเซฟไลฟ์ก็เข้าไปถล่มได้เลยครับ
อ่ะถึงถึง process ไหนแล้วนะ
ก็อ่าผู้จัดคุยกับพี่นิวละ
อืม
คุยกับนักเขียนละกำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รับผิดชอบตัวเอง
<laughs> เนี่ยแหละเลยไม่อยากพูดเยอะก็ก็คิดว่าน่าจะเขียนบทอยู่หรือว่ากำลังเตรียมตัว
อ่า แต่เป็นนิยายถูกไหมเป็นนิยาย
อยู่ใช่เป็นนิยายมาก่อน ใช่ครับ เป็นนิยายมาก่อน
ไปอีกหน่อย
อมยิ้ม
ใบอีกหน่อยเหรอใบอีกหน่อย จริงๆบ่อยบ่อยวะ
ว่า
<laughs> จริงใบไปเยอะมากแล้ว คืออย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดเป็นด้านนี้ type เนี้ย
อืม
ก็เป็นเบอร์ต้นๆของนิยาย type นี้ในเมืองไทย
ที่แฟนคลับเดาๆมาถูกไหม
มีถูก
อ่า
มีถูก อ่า คือตอนแรกเราไม่อยากบอก เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เราเราได้จริงหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าเขาต้องคุยกันก่อน ถ้าเกิดว่ามันมันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ถึงจะพูดได้ แต่ก็อยากให้ทางผู้จัดทางค่ายทาง
เป็นคนสรุป
ผู้ใหญ่เขาเป็นคนออกมาพูดก่อน
แต่เป็นวัยนักศึกษา
เป็นวัยนักศึกษาที่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับนักศึกษาเท่าไหร่
อืม
มันแบบหลุดแน่เป็นวัยนักศึกษาจน
ไม่ค่อย
แต่ไม่ได้พูดถึงนักศึกษา
จนถึงวัยทำงานหรือว่านักศึกษาทั้งเรื่องเลยเอาแล้วพี่สวงเกาหัวแล้วว่าแม็กอย่าหลุดนะ
ไม่
ไม่ค่อยได้อยู่ในรั้วมหาลัยเท่าไหร่
ไม่จังหวะคือพอเธอตอบแล้วพวกพี่เขาอืมเขากำลังประมวลกันแล้ว
อืม
<laughs> แล้วก็ประมวลเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมเฟิร์น ไม่ <laughs> ผู้กุมความลับอยู่ตรงนี้แหละ
เออ แล้วเรื่องต่อไปจะแบบต่อกันเลยไหมหรือว่าจะเว้น
อ่าคิดว่าคือตอนเนี้ยอีกเรื่องนึงเขายังไม่ confirm ว่าเป็นเรื่องไหนอะไรยังไงก็คือ จริงๆก็มีดูเรื่องอื่นๆไปด้วยใช่แบบเห็นแฟนๆแนะนำมาบ้าง
อืม
ก็เลยแบบถ้าเกิดเรื่องนั้นทำไม่ได้เรื่องนี้ล่ะก็คือเราก็ให้พี่นิวให้ผู้จัดการให้พี่ก้องให้ทางผู้ใหญ่เขาช่วยเลือกอีกทีหนึ่งว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้ไหม
แต่เราก็ชอบทั้งสองเรื่องใช่ไหม
ชอบสองเรื่องเลยจริงๆชอบทั้งสองเรื่องเลยมันมีมันมีอีกหลายเรื่องเลยแหละ
เลือกสามสี่ไปเลย
อุ้ย <laughs> วอนผู้จัดนะครับผม
เออวอนผู้จัดวอนสปอนเซอร์
<laughs> อ่ะถูก
เอออ่ะเป็นยังไงตอนนี้แฟนมงแฟนมีตเราถือว่าแบบ หลายเมืองหลายประเทศ
อ่าจริงๆมันจะเป็น fansign ที่ต่างประเทศก็จะมีเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะมีจริงๆไปจีนบ่อยครับผมก็จะมี ต่างประเทศมากขึ้น
อืม
นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยเพราะว่าไม่ได้ไปแค่คนเดียวบางทีก็ไปกับน้องด้วยไปกับบาสด้วยไปกับบางทีเป็นหมู่มวลก็มีนะครับฝากไปด้วยฮะ
อืม แล้วหลังหลังจากนี้จะมีไปไหนไปจีน
ไปเชียงใหม่ก่อนครับใช่ครับเกือบลืมแล้วครับ
อ่ะ
<laughs> วันนี้ก็เกือบลืม
คือเมื่อเออเมื่อกี้ที่บอกเออวันนี้
ใช่วันนี้คือพี่สวงโชคดีพิมพ์มาเมื่อคืนว่าแบบพรุ่งนี้เจอกันนะแก
อืมงานอะไรวะ
พรุ่งนี้หมายถึงงานนี้เหรอ
เจออะไรวะ
งานนี้ก็ลืม
ใช่ ใช่เจอเจอเจออะไรอ่ะ
งานนี้ก็ลืม
เจออะไรอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเราไปเชียงใหม่มายังนะ
เออ
อ๋อยังเดี๋ยวมีเชียงใหม่
แล้วถ้าเธอมั่นใจแล้วเธอไม่ถามพี่สวงไปอีกว่าวันนี้คืองานอะไรก็คืออยู่
เธอจะ
ตื่นบ่าย
แดดอนเมือง
<laughs> ตื่นบ่าย
นึกว่าอยู่ดอนเมืองบินไปเชียงใหม่แล้ว
ไม่ฝากปล่อยปลาด้วยครับ <laughs> ใช่ก็เดี๋ยวไปเชียงใหม่แล้วก็ไปขอนแก่น
เออ อืม
ใช่ครับ
อ่ะย้อนกลับมา ของงานวันนี้หน่อยแบบ แฟนคลับถือว่า เต็มพื้นที่เลยนะเออปกติตรงนี้จะไม่เต็มนะ
โอ้โหเยอะมาก เยอะมากไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับแต่ก็แต่ก็เยอะมากจริงๆใช่ก็ ก็ปลื้มปลื้มปิ่มปิติใจมาก
หยุดแบบ เออ ดูแบบสำรวมสำรวม
<laughs> ใช่พยายามหาคำที่มันดูสำรวม
เออคือเมื่อกี้ที่ที่ตอนพูดคุยกับแฟนคลับอะดูแบบ
ไม่ใช่ตัวเอง
ไม่ใช่ตัวเองเลย
จริงๆมันอาจจะเป็นแม็กที่โตขึ้น
โอ้โห
เออ ในวัยสามสิบเอ็ดปีเนาะ
<laughs> ยังไม่สามสิบเอ็ด
อุ้ยสองสามวันเอง
ให้แม็กเหอะสามวันอะ
ขอเป็นเด็กหน่อยใช่ไหม
<laughs> ใช่ขอเป็นเด็กอีกสักสามวัน
ไม่เด็ก
สามสิบก็ไม่เด็กแล้วเนาะ
อ่ะมีอะไรอีกตอนนี้มีอะไรอัปเดต
เออ
มันมีคำถามจากทางบ้านเนอะ
เพลงมีเพลงไหม ทางบ้าน
จำว่า City Light ที่บอกว่าจะมีเวอร์ชั่นที่แม็กร้องอะ
ว้าย
ยังไม่ได้ปล่อยเลยผ่านมาน่าจะสองเดือน
ใครใครพูดแม็กพูดเหรอ
แม็กพูดในเนี่ยสัมภาษณ์
โหซิตี้ไลท์
พูดตอนไหนวะ
นั่นแหละดิ <laughs>
มีฟุตมีฟุต
ไม่ก็เคยแบบ
อัดไว้
ลองไว้บ้างลองไว้บ้างในไลฟ์อะไรพวกนี้ไงเออเราลองได้เท่านี้เพลงก็ยากเหลือเกินไม่รู้จะทำเพลงอะไรยากขนาดนี้
แล้วแผนเพลงของเราอะที่ว่าจะทำ
ลองไม่ได้ เพลงเพลงแม็กเหรอครับ
เธอก็ถือว่าขาขาข้างหนึ่งเธอเป็นนักร้องนะแม็กกี้
เออ ใช่ จับมาอีกแล้ว
<laughs> ข้างไหนวะเนี่ย <laughs> เออ เอ่อเพลงแม็กเหรอยากมากเลยอ่ะคือ ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหม
ได้
เออก็จริงๆพี่ก้องก็มีมีแอบมาถามอยากทำเพลงไหมแก
เอ
โน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
เอ็มเอ็มชอยมิวสิกนี่ใช่ไหม
อ
เอออยากทำเพลงไหมแกก็
นักร้องเบอร์ต้น
ก็เดบิวต์เป็นศิลปิน
ก็ต้อง
ศิลปินเบอร์
เออศิลปินเบอร์ใหม่
ศิลปินเบอร์ต้นของค่าย
เปลี่ยนต้องต้องมีชื่อนามปากกา เอ เคเอ
อ่า
ไหม
อ่า
เออจริงๆมีชื่อนะนะ
อ่ะ
แต่ว่าเขาไม่ให้ใช้
ชื่อ
ชื่อ
เมื่อกี้พูดในวัดไม่ได้
<laughs> ไม่คือเขาจริงๆเขาอยากให้แม็กเปลี่ยนชื่อเล่น
จริงเหรอ อืม
อืม <laughs> ใช่ไหม
หมอดูอยากให้เปลี่ยนชื่อ
ใช่หมอดูอยากให้เปลี่ยนชื่อชื่อเล่นชื่อจริงเขาบอกดีแล้วนามสกุลดีแล้วต้องเปลี่ยนชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ซึ่งเราก็ไม่ได้เชื่อหมอดูเท่าไหร่เลยเปลี่ยนเป็น
<laughs> ไม่ชื่อเล่นคือแม็กรู้สึกว่ามันเปลี่ยนยากแต่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อเล่นเนี่ยเรื่องสุขภาพนู่นนี่นั่นก็จะดีขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาด้านสุขภาพด้านนู่นนี่นั่นก็เลยอาจจะใช้ชื่อนี้
แล้วก็ เอ เค ไป
มาเป็นอ่าใช้ชื่อนี้มาเป็น
อ่าสองยาวๆไปเลย
นามปากกาแต่ขอฮุบไว้ก่อน
ในการเดบิวต์เป็นนักร้อง
อ่า
เออถ้ามีโอกาสได้
ปล่อยเพลง
ปล่อยเพลงหรือมีโอกาสได้ทำอะไรออกมาก็อาจจะใช้ชื่อนี้ครับ
ไม่แล้วจริงจริงๆตัวตัวแม็กกี้เองอยากอยากร้องเพลงไหม ชอบไหมมีความชอบในการร้องเพลง
ชอบเพลง
คือทุกวันนี้คือ
ความรู้สึกตัวเอง
หรือชอบเต้น
ชอบเต้นมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดทำเพลงก็คงเป็นเพลงสนุก
เพลงสนุก
เพลงสนุกเพลงเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกวันนี้ก็ยังฝึกร้องเพลงอยู่นะแบบว่า เหมือนเราต้องอยู่กับเขาอะเราต้องอยู่กับบาสอะเขาเขาเขาร้องได้อะเราก็ต้องร้องไปกับเขาด้วยกันไม่งั้นเราก็
พอเวลาไปงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องไปด้วยกันก็เลยก็ต้องฝึกฝึกทุกวัน
ซึ่งซึ่งเพลงจะปล่อยให้ฟัง
เอ้ยเดี๋ยวยังยังยัง
เอายังเหรอ
<laughs> แหมจะเอาให้ได้
เผื่อจะหลุดอะไรออกมาไง
จะเอาให้ได้นี่เคิมเคิมไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs>
อ่าพูดถึงตัวเองในวัยที่จะถึงสามสิบเอ็ดหน่อย
เออ ครับ
อีกสามวัน
ก็
เธอไม่ได้แก่ขนาด
อยากบอก
ไม่ได้แก่
นั้น
อะไรตัวเองไหมเพราะตรงนี้แก่กว่าเยอะ
ขนาดนั้นคือจริงๆไม่ได้รู้สึกแก่หรอกแค่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้น <laughs> เพื่อนกันเพื่อนกันหมดเลย
สิบปีค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันได้
ใช่แล้วเพื่อนกัน
<laughs> ครับผมก็แม็กในวัยสามสิบเอ็ดหรอครับก็ เอาจริงๆก็ เป็นตั้งแต่สามสิบมาก็ดีมาทุกอย่างเลยครับผมสามสิบ สามสิบเอ็ดมาก็รู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้น หลายๆอย่างมันดีขึ้นได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีได้เจอแฟนๆที่ดีนะครับได้เจอแบบ เพื่อน ผู้ใหญ่หลายๆคนเลยครับผมก็เอาจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากที่ คอยสนับสนุนแม็กนะครับผมมาโอ้โหบางคนนี่เห็นตั้งแต่แม็กยังยังเรียนไม่จบเลยนะครับจนทุกวันนี้แก่มาขนาดนี้แล้วยังตามมันอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมแล้วก็เห็นมีแฟนๆหลายคนที่แบบเพิ่งมาติดตามก็ฝากแม็กกี้ไว้ด้วยนะครับในวัยสามสิบเอ็ดนะฮะ ก็ อาจกำลังดีกำลังงอม
แล้วมันมีโปรเจกต์ที่แบบมีจอมีคาเฟ่อะไรต่างๆเราเราจะมีแบบไปดู
อุ้ยเห็นเออ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแฟนๆหลายคนส่งมาให้ดู
อืม
คือแบบว่าเอ้ยมีที่นี่ที่นี่ด้วยแล้วแม็กก็ได้ไปในบางที่ด้วยใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเห็นมีหลายคาเฟ่มากนะครับมีจอใหญ่ด้วยนะครับผมก็อ่าถ้าใครอยากไปนะก็ฝากไปช่วยกันดูด้วยนะครับผมแล้วก็แม็กมีโอกาสแม็กก็จะไปด้วย
โอเคมีมีอะไรอยากแก้ไขตัวเองไหมแบบปีที่แล้วเราแบบอยากทำอันนี้ปีนี้เราจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แก้ไขตัวเองอ่ะไม่ไม่อยากแก้ไขเลยเลยครับ
ไม่ไม่ต้องแก้ไขก็ได้เหมือนแบบเหมือนอะไรที่เรายังไม่ได้ทำในวัยสามสิบอะแล้ววัยสามสิบเอ็ดเราอยากทำ
ย้ำไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ย้ำไป
เหมือนเหมือนขึ้นเลขสี่แล้วอ่ะพูดเหมือนขึ้นเลขสี่ไปแล้วอ่ะ
โกของชีวิต
<laughs> ก็ จริงๆเหรอแม็กก็ อยากทำอะไรแม็กก็ทำไปหมดแล้วนะแบบว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้รีบอะไรก็คือมีแผนไปเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าสามสิบเนี่ยไปเรื่อยๆก็ยัง
เลขสิบ
ยังยังดีอยู่ยังยังทำไหว
อืม
<laughs> ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น
ใช่แต่เธอชอบพูดเหมือนตัวเธอแก่ไง
ใช่ แกอะไรอ่ะ
เอาทิชชู่
<laughs> ก็เลย
จะเหลืออะไรเมื่อกี้ทิชชู่แล้วนะให้
ก็เลยรู้สึก เอออ๋อเอาทิชชู่ให้แม็ก <laughs> ก็คือรู้สึกว่าเออว่าไม่ได้อยากแก้อะไรครับแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็
คำถามท่านถัด
ทำให้แม็กโตขึ้นแล้วก็ทำให้แม็กเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมแล้วก็หวังว่า จะมีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดๆครับผม
อืมโอเค
ได้ครับผมก็ไงก็ฝาก
ให้ฝากผลงานเลยค่ะ
ฝากเอ่อแม็กกี้ด้วยนะครับผมทุกช่องทางนะฮะแล้วก็ฝากผลงานด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ อ่ะหาดูของเก่าก่อนนะครับ Forever You Project นะครับผมเพราะรักนำทางนะฮะฝากดูพี่โจฮันนะครับฝากฝากดูน็อตด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมยังไงฝากด้วยครับเจอกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ บ๊ายบายกล้อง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 